ให้น้องบ้าง ผัดผัด
อ
นี่ก็อร่อยใช่ไหมลูกื
ม ไอ้จบ น้ำพริก
โอ้คำใหญ่ไปค่ะ โอ้ยหมดแน่เลยกระทะนี้ต้องหมดแน่ๆเลยลูก
อ่า
อืม พ่อกระพัดพ่อเบิร์ดอีดี
นะ
ใส่กระแสบไร
เหรอมันอร่อยใช่ไหมเมนูของป้าเนี่ย
หนูเอาเขา
มันอร่อยจริงนะ
อืมใช่
ไม่พูดเล่น
ไป
มันอร่อยเพราะมือป๊าป๊าอ่ะเดียว
อืม มันไม่อ่ะ
เจ้า
ไม่ใช่คนแสบ
ว่าแม่แม่ไทยนะนี่นี่อันนั้นไปเดี๋ยวได้อัพไปไหมวิดีโอได้อัพไปเขียนไหมมีแต่ภาพนิ่งป่ะ
ๆยังยัง เออ อ่ะแม่แม่เอาให้แม่เอาให้หนู
อ่า
อ่ะตำมาลูกเอาตำเรือไป
ไม่
อ่ะเอาไปไปไปก่อน
ไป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  หนูอ้าปากก่อนนะ
อ้าว
ก็ยังกินเยอะกว่าเพื่อนแล้ว
ไม่เป็นไรกลับไปเดี๋ยวป๊าป๊าผัดให้อีกจานหนึ่ง
เอา
โอเคนะ กลับไปบ้าน
อันนี้ด้วยป๊าป๊า
ฮะ
อันนี้ด้วย
อ๋อ
ใส่กรอกกันยังแสบ
โอเคเดี๋ยวป๊าป๊ากลับไป
มันอร่อยเหมือนทุกอย่าง
มา
พอจะมีพรสวรรค์ได้พอ แต่บ่ชอบฝีมือใช่
มันเหมือนเทวดาเอาให้เนี่ย
อุ้ยพ่อ
ไปนั่งไหนก่อน
มันเหมือนเทวดาลงมาใหายเลย
<laughs>
เด็กกินอีกแล้วไปเจ้าเบาดีค่ะ
เออเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวลุงทำให้กินเลยจนแบบกินแบบไม่อยากกินเลย
อืม กินแบบ ถ้าป๊าป๊าทำทำให้ย่ากินป๊าป๊าได้มรดกแน่
ป้าป้าว่าทำป้าป้าก็ได้อยู่แล้วมรดก
อืมป๊าป๊า
ย่าน้ำตาไหลเลยแหละแมวมา
มันอร่อยอ่ะ กินน้ำอ่ะ อืมป๊าป๊ากินน้ำ
อร่อยเหมือนจะได้ขึ้นสวรรค์เลย
มันอร่อยจริงอ่ะ
อ่าอ่านั่งนั่งนะกับที่ป๊าป๊าจะเทให้
ใครจะเอาคำนี้ ไม่เอาอีกบ่ลูก
โอเค
หกล้านกระเทียม
มันไม่อ่ะ
โอ้อร่อยทุกคนเลย
นี่ค่ะ
อยากกินน้
อ่ะ
กินน้ำเอาตำพอกิน
อร่อยโอ้กินหมดเกลี้ยงเลยเอาบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายกล้องสุดท้ายหน่อยไหมบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะให้ลุงเอาให้ลูก
น้ำหน่อย
โอเค
อืม
อืมแซ่บดีๆบ่ลูก